เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
เอามา
อืม
เอามา
เอ้ย
คุณปู่คะแม่เอาดินสอสีหนูไปอะค่ะ
อืม อืม
ก็แค่จะยืมแป๊บเดียว เดี๋ยวก็คืนแล้ว
อืมหยิบของของตะวันไปเฉยๆนะเขาเรียกขโมยนะเมฆขโมยของคนอื่นตายไปต้องตกนรกนะเมฆ
หืม
อืม
นรกเหรอ
เหมือนอย่างในหนังสือไตรภูมิพระร่วงนี้หากใครทำดีก็จะได้ไปสวรรค์ใครทำชั่วก็ต้องตกนรก
กลัวนะครับ เมฆไม่อยากตกนรก
ใครเขียนคะเนี่ย มีนรกกับสวรรค์ด้วย
พระยาลิไทยกษัตริย์พระองค์หนึ่งในยุคสุโขทัยทรงเขียนหนังสือไตรภูมิพระร่วงไว้เพื่อเตือนใจให้ประชาชนได้รู้จักผิดชอบชั่วดีทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนามากเลยนำหลักธรรมมาเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมืองเรียกว่าทศพิธราชธรรมยังไงล่ะ
คืออะไรล่ะคะคุณปู่
ทศพิธราชธรรมก็คือคุณธรรม10ประการที่พระเจ้าแผ่นดินประพฤติปฏิบัติยังไงล่ะมีทั้งการให้ทานรักษาศีลการบริจาคมีความซื่อตรงอ่อนโยนมีความเพียรไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่เบียดเบียนมีความอดทนและเที่ยงธรรมครบ10ประการพอดีใช่ไหมล่ะเมฆพระปฐมบรมราชโองการของในหลวงรัชกาลที่9และรัชกาลที่10ที่ว่าเจ้าครองแผ่นดินโดยธรรมก็คือคุณธรรมทั้ง10ประการของพระมหากษัตริย์เพื่อดูแลคนไทยทั้งประเทศให้ร่มเย็นเป็นสุขยังไงล่ะ
เราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าตะวัน ว่าสมัยนั้นเป็นยังไง
ก็ได้แต่เอามานี่ นี่แน่ ฮะ ฮะ
พิษณุโลก พุทธศักราช 1905
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เห็นมีคนเลย
นั่นสิเขาไปไหนกันหมดนะ ฮะ
ฮะ พี่สาวครับไปไหนกันมาหรอครับ
พวกเองไม่รู้เหรอว่าวันนี้เป็นวันพระ ข้ากับแม่ข้าก็เลยไปทำบุญแล้วก็ฟังเทศน์ชาวบ้านเขาก็ไปกันทั่วทั้งหมู่บ้านพวกเองไม่ไปหรือ
ไปกันเยอะขนาดนี้ที่วัดสนุกหรือครับพี่สาว
เจ้าเนี่ยถามแปลกไปวัดน่ะได้บุญอิ่มอกอิ่มใจเวลาฟังเทศน์พวกข้าก็จะได้รู้ถึงสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ววันนี้บ้านเมืองเราอยู่กันอย่างสงบสุขเพราะพระยาลิไทยท่านสอนให้เรามีธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้ทำชั่วและกลัวบาปตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ยังไงล่ะ
พระยาลิไทยทรงสร้างวัด สร้างพระพุทธรูปไปทั่วเมืองพวกเราก็เหมือนมีที่พึ่งทางใจเตือนสติให้ทำดีบ้านเมืองทุกวันนี้ก็สงบสุขวันหน้าพวกเองก็ไปวัดกับข้าสิ
ดีจังเลยค่ะว่าแต่วันพระหน้าคือเมื่อไหร่ล่ะคะ โธ่แก่นแก้วยังไม่ทันรู้คำตอบเลย พวกเราไปก่อนนะคะ คุณปู่คะ วันพระหน้าคุณปู่พาพวกเราไปวัดได้ไหมคะ ตะวันอยากไปฟังเทศน์ค่ะ
เมฆด้วยเมฆด้วย
โอ้เด็กๆอยากไปวัดกันด้วยเหรอเอาสิดีเลยไว้ปู่จะพาไปนะ
เย้
พระยาลิไทยทรงใช้หลักพุทธศาสนาปกครองบ้านเมืองทรงเขียนหนังสือไตรภูมิพระร่วงเล่าเรื่องนรกสวรรค์ทำให้คนไม่กล้าทำชั่วเพราะกลัวตกนรกเมื่อทุกคนทำความดีบ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรือง คุณปู่บอกว่าทศพิธราชธรรมคือคุณธรรม10ประการของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ประพฤติเป็นแบบอย่างในความดีมาตั้งแต่สมัยพระยาลิไทยจนถึงปัจจุบัน
เดี๋ยวปู่เล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังดีกว่า
สุโขทัยอีกหรือเปล่าเบื่อแล้วอะครับ
โอ้โหทุ่งนาเขียวขจีกว้างสุดๆไปเลย
นั่นไงนั่นไงไอ้หนูพวกเองเห็นเรือนั่นไหม เรือนั่นมาจากพิษณุโลกเชียวนะ
อยุธยานี่น่าสนุกเนาะไปที่อื่นกันต่อเถอะ
จะบ้าเหรอฉันว่าเรากลับกันดีกว่า